สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของฟอยเองนะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ฟอยจะมาเปิดกรุของสะสมนะคะ ของวง VICTON นะคะ ก็ VICTON เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด เจ็ด คนนะคะสำหรับใครที่อยากรู้จักนะคะ ก็สามารถไปตามหนุ่มๆได้เลยนะคะ ขอขายของนิดนึงเนาะก่อนอื่นเลยนะคะ ฟอยขอหมายเหตุไว้นิดนึงนะคะว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแรกของฟอยนะคะ อาจจะมีความผิดพลาดบ้างอะไรบ้างนะคะ จะต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ก่อนเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะคือต้องบอกก่อนว่าฟอยเนี่ยตาม VICTON มาได้ประมาณ สอง เดือนกว่าๆนี่เองค่ะ ก็อาจจะมีของสะสมไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็คือมีพอมีบ้างตามเก็บบ้างนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะแบบมากขนาดนั้นเนาะ ก็ค่ะ <laughs> แล้วก็จากที่ทุกคนเห็นรูปพรีวิวไปก่อนหน้านี้นะคะ คือทุกคนจะเห็นว่าอัลบั้มของฟอยเนี่ย ก็คือยังไม่เคยแกะซีลเลยนะคะ สักอัลบั้มเดียวเนาะ ยกเว้นอัลบั้มที่แบบเป็นทรายสดใช่ไหมคะ ก็เออถามว่าทำไมถึงยังไม่แกะ มันเป็นแบบว่าความแบบความมโนของตัวเองหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน คือเรารู้สึกว่าแบบมันแกะแล้วมันจะแบบอัลบั้มจะเก่าไหม อัลบั้มจะบุบหรือเปล่า จะมีรอยขีดข่วนไหม แบบห่วงมากนะคะ แต่วันนี้ค่ะฟอยจะมาแกะอัลบั้มค่ะทุกคน คือมีน้องๆหลายคนนะคะที่รู้จักกับฟอยอะ แล้วก็เพื่อนๆด้วยเนาะ บอกว่าเฮ้ยแกะเหอะแกะเหอะแบบเราซื้อมาแล้วอะ อย่างน้อยเราควรจะแบบลุ้นการ์ดไหมว่าได้การ์ดเมนหรือเปล่าหรือได้การ์ดใคร แล้ววันนี้ค่ะฟอยก็ตัดสินใจละว่าจะมาแกะอัลบั้มนะคะ พร้อมๆกับทุกคนเลย ทุกคนจะได้ลุ้นไปกับฟอยนะคะว่าฟอยเนี่ยจะได้การ์ดใคร จะได้ตรงกับเมนตัวเองหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มที่อัลบั้มแรกกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นอัลบั้ม Voice to New World นะคะ ก็คือเริ่มแกะแล้วนะ เริ่มแกะแล้วทุกคน เนี่ย เอาละ ก็คือฟอยขอแอบกระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าตัวฟอยเองอะเป็นมีเมนเป็นพี่ซึงอูนะคะ แล้วก็มีเมนเป็นชานนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้การ์ดใครนะคะ แต่ว่าฟอยก็รักทั้งเจ็ดคนเลยนะคะ ตอนนี้เนาะเราก็แกะมาได้แล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นบั้ม Voice to New World นะคะ คือพอแกะมาเราก็รู้สึกแบบ ฉันต้องรักษาอย่างดีค่ะ
แล้วก็ คือฟอยก็ได้ดูไปพร้อมๆกับทุกคนเลยอะก็เป็นเดี๋ยวนะ คือมันดูอย่างนี้เลยใช่ไหม ก็คือเราไม่เคยแกะบั้มเลยอะทุกคน อันนี้พูดเรื่องจริงนะ นี่นะคะก็เป็นรูปต่างๆนะคะของ
เหมือนการ์ดจะร่วงอะ นิดนึงปะแป๊บนึงขอดูก่อนแอบดูก่อนได้ไหม ได้สิ ต้องได้ <gasps> จะได้การ์ดใครนะ ได้การ์ดฮันเซกับน้องซุปนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูการ์ดชัดๆก่อน นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะเป็นตัว photobook เนาะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น first mini album เลยนะคะ ก็เป็น photobook ต่างๆนะคะ สำหรับใครที่อยากจะ มีเก็บไว้นะคะ ก็สามารถไปสั่งได้ที่ G Market นะคะ เพราะฟอยกดมาจาก G Market เนาะ ช่วงที่แบบว่าคูปองลดราคา ค่ะทุกคน แล้วก็มาต่อกันที่บั้มที่สองนะคะ ซึ่งเราอะแอบแบบกรีดเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะ ก็แล้วก็ดึงไปแล้วนิดนึง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ แต่ยังไม่ได้เปิดดูข้างใน อันนี้นะคะก็จะแกะน้องออกแล้วเนาะ คืออันเนี้ยบั้มเนี้ยต้องขอบอกว่าคือฟอยอะหลังจากโดนตกจากเพลง Howling ใช่ไหม ก็ พยายามฟังเพลงของ VICTON แล้วก็ไปเจอเพลงหนึ่งคือเพลง Time of Sorrow เออ นั่นแหละคือเพลงเนี้ยมัน มันมีความรู้สึกว่าแบบชอบมากอะรู้สึกว่าเพลงนี้คือแบบเป็นเพลงแห่งชาติ เพลงที่แบบเราปลื้มที่สุดนะคะ จากที่แบบฟังมาทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ไปค้นพบว่ามันคือบั้มอันนี้ ซึ่งดูจากภายนอกนะคะทุกคนมันเหมือนแบบเป็นหนังสืออะเหมือนเป็นแบบแค่ photobook อะไรอย่างนี้ไหม แต่ว่าความจริงมันคืออัลบั้มค่ะทุกคน ก็จะเปิด
ก็จะเปิด
เปิดปุ๊บแล้วเจอการ์ดเลยเหรอ ได้การ์ดพี่อูอะทุกคน การ์ดพี่อูนะคะ พี่อูน่ารักมากเลยอ่ะ โคตรน่ารักเลย ด้านในนะคะก็จะเป็นเหมือนพวก photobook ธรรมดาเนาะ อันเนี้ยคือบั้มนี้มีการ์ดใบเดียวถูกปะ น่าจะใบเดียวดิ ใบเดียวแหละ เพราะว่าถ้าเกิดไปหลายๆใบมันก็คือจะตกลงมาจากการเปิดแบบนี้แล้วอะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ได้แผ่นนะคะ เป็นฮันเซนะคะ เหมือนคราวนี้จะได้ฮันเซสองรอบแล้วปะ คือได้การ์ดฮันเซคือจากบั้ม Voice to New World อะแล้วก็ได้เป็นแผ่นของฮันเซนะคะ คือฮันเซก็น่ารักก็ใส่แว่นอย่างนี้เป็นแบบเยหมวยที่แบบน่ารักมาก แต่แบบขอกรีดอีกรอบนึงได้การ์ดพี่อูอะทุกคน ค่ะ คือบั้มเนี้ยเป็นบั้มที่แบบ เราตั้งใจกดมากๆ คือแบบกดบั้มนี้บั้มแรกเลย เพราะรู้สึกว่า เฮ้ย มันดีมาก เพลงเราแบบเพลงเขาอะแบบเราชอบมากๆเลยนะคะ เราได้ข่าวว่าเพลงเนี้ยคือ VICTON เนี่ยเป็นคนแต่งเองด้วยนะคะ เราก็แบบยิ่งชอบไปใหญ่ ค่ะต่อมานะคะ เรามาต่อด้วยบั้มที่สามเลยเนาะบั้มที่สามก็คือบั้มนี้เอง คือเป็นบั้ม Identity นะคะ คืออย่างที่บอกค่ะ จะมาแกะพร้อมๆกับทุกคน มันแบบเสียวเหมือนกันเนาะตอนแกะ คือฟอยไม่เคยดูคลิป unbox มาก่อนเลยนะ แบบของบั้มของ VICTON อะ ก็คือเนี่ยแหละ ได้ดูของจริงเลย โอเค คือ พอเปิดออกมาปุ๊บอะทุกคน มันจะแบบ เนี่ย อันนี้คือด้านหน้าใช่ปะ แต่พอพอเปิดออกออกมาปุ๊บใช่ไหม ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยจ้า เป็น photo photobook photobook ทุกคนเห็นอะไรปะ การ์ดมันร่วง การ์ดมันร่วงใช่ไหม แล้วคือ ได้การ์ดพี่อูอีกแล้วอะรู้สึกว่าแบบ ต่อไปทุกคนไฟสัญญาละ ต่อมาเวลาไฟซื้อบั้มอะไรอะไฟจะแกะละ คือเข้าใจแล้วมันฟินอย่างนี้นี่เองโอ้ยพี่อูน่ารักมากเลยอะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คือแบบเราเพิ่งมาตามด้วยมั้งแล้วเราไม่เคยแกะบั้มอะมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่แบบอย่างนี้เนาะ ให้ดูใกล้ๆ รู้สึกแบบ พี่อูมาหา พี่อูรักเรา เพราะเราเป็นเมนพี่อู แล้วพี่อูก็รักเรา
พี่อูมาหา พี่อูรักเรา เพราะเราเป็นเมนพี่อู และพี่อูก็รักเรา
แล้วก็ มันก็ไม่มีเหมือนเหมือนจะมีการ์ดแค่ใบเดียวใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าฟอยแบบ อธิบายอะไรยังไงผิดตรงไหนก็คือบอกได้เลยนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยมันจะนานแค่ไหนอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบพูดนานมากตอนเนี้ย เพิ่งถึงบั้มที่สามเองอ่ะ เออ อันนี้ก็คือจะเป็นรูปภาพเนาะ ด้านหลังเป็นรูปเซจุนจ้า อันนี้คือมันต้องลุ้นไหมอะหรือว่า หรือว่ามันยังไง หรือว่ามันมีทุกแผ่นแป๊บนึงขอดูก่อน เพราะว่าไม่เคยเลย แล้วก็มีอีกสองอันนะคะ เป็นรูปพี่อู น่าจะไม่ต้องลุ้นไหมอันเนี้ย แล้วก็เป็นรูปซึ่งชิกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปชาติของเราเอง แล้วอันนี้ก็เป็นน้องซุปนะคะ แล้วก็ คนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ก็คือเป็นบยองชานนะคะกับฮันเซจ้า บั้ม แต่บั้มเนี่ยรู้สึกว่าเป็นบั้มที่แบบ ดูโอ ดูดีอะเพราะว่า รู้สึกว่ามันหนาแล้วแบบมันคุ้มต่อแบบติ่งแบบเราที่เราซื้อมาแล้วเราแบบได้ดูรูปแบบเยอะได้ขนาดนี้นะคะ ก็ได้แบบรูปผู้ชายก็คือรูปเมนของแต่ละคนแล้วก็ของเราทุกๆคนนะคะ ใหญ่ขนาดนี้คือแบบคุ้มเนาะคุ้มมาก แต่ที่คุ้มกว่านั้นคือขออวดนิดนึงว่าได้การ์ดพี่อูอีกแล้ว ก็บอกพี่อูรักเราพี่อูรักฟอยพี่อูรักฟอยแหละทุกคน
Okay.